หากเธอได้ยินเอามือจับหัว หากเธอได้ยินช่วยกระพริบตา หากเธอได้ยินช่วยยกมือขวา หากเธอได้ยินช่วยนั่งตัวตรง ตรงหรือยังคะ ตรงหรือยังคะ พร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ
สวัสดีค่ะคุณครูน้ำฝน
นะคะบานเย็นค่ะ อมนะอึ๊บ อึ๊บอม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  ต่อไปคุณน้ำฝนจะมาพาเด็กๆทำกิจกรรม หยดน้ำแห่งความสามัคคี โดยที่ว่า มีสถานการณ์หนึ่ง ฟังนะคะมีพี่ๆบนเขา ต้องการที่จะใช้น้ำอาชีครับ ถ้าใครไม่อมมะนาวเดี๋ยวจะให้มาพูดแทนคุณน้ำฝน ฟังนะคะพี่ๆบนเขาโทรหาคุณน้ำฝนบอกว่า บนเขานะน้ำเหลือน้อยมากเลยก็เลยขอความช่วยเหลือจากเด็กๆที่อยู่โรงเรียนอะไรคะ อนุบาลชัยภูมิคุณครูน้ำฝนก็เลยบอกว่าอ๋อ มีเด็กๆที่มีน้ำใจอยู่ห้องนึงก็คือห้องคุณน้ำฝนนั่นเองคุณน้ำฝนก็เลยจะให้เด็กๆช่วยส่งน้ำไปให้พี่ๆบนเขาได้ใช้ดื่มใช้อาบใช้บริโภคต่างๆนะคะโดยที่กติกามีอยู่ว่าคุณครูน้ำฝนมีอะไรให้คะ มีน้ำให้หนึ่งแก้วเด็กๆจะต้องส่งต่อแก้วน้ำให้เพื่อน โดยที่ว่า ไม่ให้หยดน้ำไม่ให้น้ำอะไรคะ ไม่ให้น้ำหกเลย แล้วส่งต่อแล้วคนที่รับจะต้องทำยังไงคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจากนั้นก็ค่อยๆส่งน้ำลำเลียงน้ำไปให้เพื่อนทีละคนโดยที่เพื่อนทุกคนจะต้องได้จับแก้วน้ำใบนั้นทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ โดยกิจกรรมนี้จะฝึกสมาธิให้เด็กๆก่อนที่เด็กๆจะทำกิจกรรมในห้องเรียนจะต้องฝึกสมาธิกันก่อนตามองหูฟังแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนฝึ กล้ามเนื้อมือของเด็กๆด้วย ฟังค่ะ ฟังค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ อ่าเดี๋ยวจะเริ่มรับไข่มุกก่อนเลย ไข่มุก รับจากคุณครูไข่มุกทำยังไงคะ ขอบคุณค่ะ ถือแก้วน้ำทั้งสองมือ ส่งต่อให้ประโยคประโยคขอบคุณค่ะ อย่าหกนะคะ พยายามอย่าให้แก้วน้ำเอียง นิ่งๆนะคะ นิ่งๆ ขอบคุณค่ะ ช้าๆ กิจกรรมนี้ไม่ได้จับเวลา ช้าๆค่ะ ช้าๆ ส่งต่อให้มั่นใจว่าเพื่อนได้รับแก้วน้ำแล้วถึงปล่อยมือ นะคะ อาส่ง
จะจีบกันแล้ว
กิจกรรมนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างนะคะ เสริมการฝึกมารยาทของเด็กๆด้วยในเรื่องของการไหว้ การทำความขอบคุณเวลาที่เด็กๆได้รับสิ่งของจากผู้อื่นนะคะ อย่าให้น้ำหกนะคะ พูดด้วยนะคะว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ กัดไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ ค่อยๆส่งนะคะ ค่อยๆส่ง ขอบคุณครับ ครับ ครับ ค่อยๆส่งนะคะ ค่อยๆส่ง ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบ ขอบคุณครับ อ่า อาชีขอบคุณครับก่อน ครับ ค่อยๆส่งกลับบ้าน แล้วกำปั้นก็ส่งต่อให้คุณครู ขอบคุณค่ะ ว้าว น้ำเด็กๆไม่หยดเลย ปรบมือให้ตัวเองค่ะ แสดงว่ากิจกรรมนี้ เด็กๆทำได้ไหมคะ มาปรบมือเยี่ยมให้ตัวเองอ่ะฟังคุณน้ำฝนปรบมือเยี่ยมแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม เยี่ยม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ปรบมือเยี่ยมค่ะ เอ๊ะเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ